สวัสดีครับกระผมนายศศิวัฒน์ สุริยะแก่นทรายนะครับปัจจุบันตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยจังหวัดขอนแก่นนะครับ สำหรับภาระงานสอนที่ได้รับมอบหมายนะครับในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมได้รับผิดชอบในรายวิชาเสริมทักษะคณิตศาสตร์ เก้า นะครับซึ่งเป็นคณิตศาสตร์ในระดับชั้นม ห้า นะครับเนื้อหาที่เรียนก็คือจะเป็นเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับซึ่งโดยบริบทของเนื้อหาบทนี้ก็ค่อนข้าง ยากแล้วก็ละเอียดนะครับมีเนื้อหาหลายส่วนนะครับทั้งการคำนวณการใช้สูตรนะครับการพิสูจน์แล้วก็การประยุกต์ทางเรขาคณิตนะครับ สำหรับการเรียนการสอนในเรื่องนี้ในที่ผ่านๆมานะครับสภาพปัญหาที่เจอก็คือจะมีนักเรียนบางส่วนที่เรียนเนื้อหาบทนี้นะครับโดยการท่องจำแบบไม่รู้ที่ไปที่มาขององค์ความรู้นะครับทำให้เกิดปัญหาก็คือความรู้ที่ได้นะครับจะเป็นความรู้ระยะสั้นไม่คงทนนะครับทำให้ไม่สามารถไปประยุกต์ใช้ต่อได้ด้วยความเข้าใจนะครับอีกทั้งนะครับเราพบว่าในยุคปัจจุบันนะครับนักเรียนสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆได้หลายช่องทางมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านสมาร์ทโฟนนะครับแท็บเล็ตแล้วก็ โน้ตบุ๊กนะครับดังนั้นการจัดบริบทในชั้นเรียนให้นักเรียนสามารถนำเครื่องมือเหล่านี้มาเป็นตัวช่วยในการเรียนรู้ก็น่าจะมีความสำคัญแล้วก็ ทำให้การเรียนการสอนมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ จากสภาพปัญหาข้างต้นนะครับผมจึงมีแนวคิดที่จะพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้เพื่อช่วยแก้ปัญหาดังกล่าวนะครับโดยเนื้อหานะครับหัวข้อย่อยที่ผมเลือกมานำเสนอตามแผนที่ยื่นก็คือเรื่องกราฟของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับซึ่งก็จะเป็นเนื้อหาที่มีผลคาดหวังนะครับให้นักเรียนเข้าใจฟังก์ชันนะครับเข้าใจลักษณะกราฟแล้วก็นำกราฟไปแก้ปัญหาได้นะครับโดยผมจะออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้นะครับตามแนวทางของ Active Learning นะครับโดยเน้นให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมให้มากที่สุดนะครับแล้วก็มีการนำเอาเทคโนโลยีนะครับตัวช่วยมาช่วยให้นักเรียนสามารถเรียนเรื่องกราฟได้สะดวกรวดเร็วแล้วก็เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับโดยนำเว็บไซต์ที่ชื่อว่า desmos ดอท คอม นะครับมาช่วยในการเขียนกราฟนะครับนักเรียนจะได้ทำการทดลองเขียนกราฟนะครับสังเกตกราฟที่ได้บนเว็บนะครับแล้วก็บันทึกผล ลงบนใบกิจกรรมที่ครูจัดเตรียมและออกแบบไปให้นะครับจากนั้นก็จะนำไปสู่การที่นักเรียนจะได้สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองก่อนนะครับแล้วจึงไปอภิปรายร่วมกับเพื่อนในชั้นเรียนอีกทีหนึ่งนะครับ ดังนั้นบทบาทของครูในชั้นเรียนนะครับจึงไม่ใช่เพียงผู้สอนอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเราจะเปลี่ยนบทบาทเสมือนว่าเป็นโค้ชที่คอยตรวจสอบความถูกต้องและให้คำแนะนำเพิ่มเติมแก่นักเรียนขณะทำกิจกรรมนะครับซึ่งก็จะส่งผลดีก็คือเราก็จะสามารถให้ความช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายบุคคลได้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้นนะครับ รายละเอียดของกิจกรรมในคาบเรียนนะครับเราจะแบ่งออกเป็นสี่ขั้นตอนนะครับก็คือขั้นตอนที่หนึ่งก็คือขั้นนำเข้าสู่บทเรียนนะครับก็จะเป็นการให้นักเรียนเห็นภาพรวมว่าเนื้อหาที่เราจะเรียนนะครับเชื่อมโยงกับอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะมีการทบทวนความรู้พื้นฐานเดิมจากหัวข้อที่ผ่านมาที่จะได้นำไปใช้ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับในขั้นกิจกรรมการเรียนรู้นะครับอันนี้เราจะแบ่งออกเป็นสามช่วงนะครับช่วงแรกก็คือเป็นการให้นักเรียนได้ทดลองเขียนกราฟ sin x แล้วก็กราฟ cos x บนเว็บไซต์นะครับ เพื่อให้ได้เปรียบเทียบกันว่ามีสิ่งใดที่เหมือนกันและต่างกันนะครับ รวมถึงนะครับก็จะให้นักเรียนได้เรียนรู้นิยามของคำว่าคาบและ amplitude นะครับของกราฟก่อนนะครับ ซึ่งความรู้ที่ได้จากส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นฐานในการเรียนส่วนที่สองส่วนที่สามต่อไปนะครับ จากนั้นนะครับในช่วงที่สองนะครับเราจะให้นักเรียนได้ทำใบกิจกรรมที่ สี่จุดหนึ่ง นะครับใบกิจกรรมนี้ก็คือมีเป้าหมายให้นักเรียนได้ศึกษากราฟ ต่างๆที่อยู่ในรูปของ y เท่ากับ a sin x แล้วก็ y เท่ากับ a cos x นะครับซึ่งเป็นกราฟที่สามารถเปลี่ยนความสูงได้นะครับจากการเปลี่ยนเลข a ข้างหน้านะครับนักเรียนจะได้ทดลองด้วยตนเองแล้วก็สังเกตเองว่าค่าตัวเลขที่เปลี่ยนมีผลต่อกราฟยังไงบ้างนะครับ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะครับนักเรียนก็จะได้มีการ พยายามสรุปองค์ความรู้ด้วยตนเองก่อนแล้วค่อยไปอภิปรายกับเพื่อนนะครับ จากนั้นนะครับในช่วงที่สามนะครับก็จะเป็นการให้นักเรียนได้ทำใบกิจกรรม สี่จุดสอง นะครับช่วงนี้นะครับจะเป็นการขยายความรู้เพิ่มมากขึ้นจากช่วงที่ผ่านมานะครับก็คือนักเรียนจะได้ศึกษากราฟต่างๆที่อยู่ในรูปของ y เท่ากับ a sin bx และ a cos bx นะครับก็คือนอกจากจะเปลี่ยนความสูงได้แล้วปุ๊บก็จะสามารถเปลี่ยนคาบ ยืดหดได้นะครับนะครับนักเรียนก็จะได้ทำการทดลองด้วยตนเองแล้วก็ บันทึกสังเกตแล้วก็พยายามสรุปด้วยตนเองก่อนนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้ทำใบกิจกรรม สี่จุดหนึ่ง และ สี่จุดสอง แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนที่สามนะครับเป็นขั้นตอนการสรุปการเรียนรู้นะครับเราจะทำการสรุป องค์ความรู้ที่ได้นะครับจากการทำกิจกรรมในชั้นเรียนนะครับโดยนักเรียนและครูก็จะร่วมกันสรุปร่วมกันแชร์นะครับแล้วก็ ครูก็จะเป็นคนที่คอยอธิบายเพิ่มเติมในส่วนที่ขาดเหลือให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากที่เราได้องค์ความรู้แล้วนะครับขั้นตอนที่สี่ก็คือขั้นตอนการนำไปใช้นะครับในขั้นตอนนี้นะครับครูจะให้นักเรียนได้ทดลอง ทำแบบทดสอบนะครับเพื่อเช็คความเข้าใจเรื่องที่เรียนมานะครับว่าเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะครับเป็นแบบทดสอบ แปดข้อนะครับแล้วก็ตรวจกันท้ายคาบเลยนะครับ ตรวจเสร็จปุ๊บครูก็จะให้นักเรียนได้มีโอกาสซักถามข้อสงสัยแล้วก็ครูก็จะได้อธิบายเน้นย้ำเพิ่มเติมในส่วนที่นักเรียนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็พอจบตรงนี้ปุ๊บนะครับครูก็จะได้มอบหมาย homework นะครับเป็นงานที่นักเรียนไปลองทำเพิ่มเติมที่บ้านนะครับเพื่อตรวจสอบความเข้าใจในการเขียนกราฟนะครับ ซึ่งกิจกรรมที่นำเสนอนะครับก็จะมีจุดเด่นก็จะมีข้อดีหลายประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นแรกเลยก็คือนะครับนักเรียนได้นำอุปกรณ์หรือสื่อใกล้ตัวมาช่วยในการเรียนรู้นะครับทำให้กิจกรรมการเรียนรู้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับประเด็นที่สองก็คือนักเรียนก็ได้พยายามสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเองนะครับซึ่งความรู้ที่เกิดขึ้นนะครับก็จะมีความคงทนถาวรนะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ต่อได้ด้วยความเข้าใจนะครับ นอกจากนี้นะครับกิจกรรมที่นักเรียนได้ทำในชั้นเรียนนะครับยังช่วยส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกการคิดเพื่อสรุป สาระสำคัญนะครับได้ฝึกการสื่อสารระหว่างเพื่อนในชั้นเรียนระหว่างครูนะครับ แล้วก็ได้ฝึกการอภิปรายนะครับ นอกจากนี้นะครับยังส่งเสริมให้นักเรียนนะครับมีคุณลักษณะที่สอดคล้องตามสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก็จะช่วยส่งเสริมให้นักเรียนนะครับเติบโตไปเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพของสังคมต่อไปครับ สวัสดีครับ